ราคาผักล่าสุดวันนี้ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่22มกราคม2567กวางตุ้งใบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้18บาทต่อ kg, กิโลกรัมกระลำปลีขาวแต่งผลวันนี้15บาทต่อ kg, กิโลกรัมกระลำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อ kg, กิโลกรัมกระลำดอก วันนี้12บาทต่อก e ิโลกรัมกระลำปลีเขียววันนี้7บาทต่อก uh ิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้บบ20บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้2 4บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้6บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอม วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอม วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพา วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้ วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้50บาทต uh ่อ huh. กิโลกรัมคาอ่อนวันน <hand ี้54บาทต่อกิโลกรัมคาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกสวนหอม วันนี้180บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลียงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้48บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปฮอตเขียววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปฮอตแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเหลืองวันนี้150บบาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อน วันนี้110บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้40บาทต่อกิ like ออโลกรัมถั่วลันเต้าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมบวบเปียม วันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้32บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้20บาทต่อกรมดอกแคร์วันนี้50บาทต่อกิโลกระะะัมฟักอ่อนวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้7บาทต่อกิโลกรัมมะระขี่นกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั่ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดคั่ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเซดิ้งวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เตาวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้12บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์วันนี้28บบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลาง วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้280บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้400บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้าน วันนี้130บาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมนอไม้ฝรั่งเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ร้0ยบาทต่อกิโลกรัมแค่รดไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้1บาท50ตังค์ต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้สองบาท30ตังค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้3บาท10ตังค์ต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร40บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้า วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้44บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูนำแห้งวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้40บาทต่อกิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้50บาทต่อกิโลกร,รมัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไฟเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ